ดังแต่ในฝันร่วมมือกัน เลือกสองสอนนั้น ให้บ้านเรา
ผู้ฟังคะต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการเกาะติดเลือกตั้ง หกเก้า และการออกเสียงประชามติค่ะ วันนี้เรามากันในชั่วโมงที่สามค่ะ ดิฉันพานิพักษ์แก่นแก้ว พร้อมด้วยแขกรับเชิญที่มาร่วมดำเนินรายการในช่วง
ครับ
สอง ชั่วโมงหลังนะคะ ดรธรรมนูญคงรัตน์ค่ะ จากปปท.สุราษฎร์ธานีหรือปปท.เขตแปดค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับก็วันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นวันสำคัญเลยนะครับของพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกคนที่จะได้มาทำหน้าที่สำคัญนะครับซึ่งหน้าที่นี้เนี่ยก็ได้มีการบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญด้วยนะครับเป็นหนึ่งในหน้าที่ของปวงชนชาวไทยนะครับในการที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งหรือลงประชามติอย่างอิสระโดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติเป็นสำคัญและที่สำคัญครับไม่ร่วมมือหรือสนับสนุนการทุจริตและประพฤติมิชอบในทุกรูปแบบเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะก็เรียกได้ว่าหน้าที่ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่
ครับครับ
ค่ะ
ครับในส่วนของตัวผมเองครับผมก็ได้ก่อนที่จะมาสถานีครับผมก็ได้มีโอกาสได้ไปทำหน้าที่แล้วนะครับได้ไปลงคะแนนเสียงนะครับออกเสียงเลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งที่หนึ่งครับโรงเรียนบ้านบางชุมโถนะในพื้นที่ของตำบลวัดประดู่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้เห็นบรรยากาศก็คึกคักมากๆนะครับผมไปเนี่ยขนาดผมไปแปดโมงนิดเดียวผมมีคนมาต่อต่อคิวเยอะมากก็แสดงให้เห็น
ค่ะ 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 แสดงว่ามีการตื่นตัวเยอะ
คุณชายมีความกระตือรือร้นแล้วก็ให้กำลังใจนะครับเจ้าหน้าที่กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งทุกคนเลยก็ปฏิบัติหน้าที่กันกันอย่างเข้มแข็งเลยนะครับก็นำเรียนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับว่า
ค่ะ
กระบวนการต่างๆไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับแล้วก็เขามีการจัดลำดับการดำเนินการที่เป็นชัดเจนคือในลำดับแรกเนี่ยเราก็จะไปไปตรวจสอบสิทธิ์ต่างๆนะครับแล้วก็ได้ไปลงคะแนนเสียงรับบัตรสองใบในเรื่องของการเลือกตั้งสสก่อน
ค่ะ คือสอบสอบสอบถามดรตั้งแต่ช่วงต้นเลยค่ะออกจากบ้านไปเนี่ย
ครับ ครับ
ก่อนออกจากบ้านดรมีการเตรียมตัวเตรียมพร้อมยังไงบ้างคะ
อ่าครับก็ตรงนี้เองเนี่ยทาง เราก็จะมีคือทางฝ่ายปกครองเนี่ยเขาก็ก็จะได้มีการแจ้งนะครับมาอ่าส่งไปจดหมายมาที่บ้านแล้วนะว่าเราเนี่ยนะครับ
ส่งเป็นจดหมาย ค่ะ
เลขที่บ้านนี้ลำดับนี้เนี่ยมีเลขเลขที่อะไรนะครับเขาเรียกว่าหมายเลขนะเราเราก็จำไปแต่แต่อันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับถ้าใครจำไม่ได้ที่หน้าหน่วยเลือกตั้งก็จะมีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกนะในการที่จะพาเราไปดูว่าเอ๊ะเราได้เป็นคนใช้สิทธิ์ในลำดับเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จำไว้นะครับแล้วก็จากนั้นก็เข้าแถวนะครับเข้าไปก็จะมีเจ้าหน้าที่รับบัตรจากเราไปนะบัตรเน้นย้ำว่าบัตรเนี่ยก็คือเป็นบัตรประชาชนหรือว่าบัตรที่ทางราชการออกให้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
บัตรที่หมดอายุก็ใช้ได้นะครับอ่าเราก็ส่งบัตรให้กับทางเจ้าหน้าที่จากนั้นเนี่ยเจ้าที่เขาก็จะมีการเปิดเช็คมาให้เราเซ็นเซ็นในลำดับของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นพยานหลักฐานว่า
ค่ะ ค่ะ
เราเนี่ยได้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยก็รับบัตรเลือกตั้งสองใบมาก่อนนะครับ ก็เป็นบัตรเลือกตั้งสส
ค่ะ ก็คือ
ครับ
สีชมพูกับสีเขียว
ครับ ใช่ครับสองใบมาก่อนนะครับจากนั้นเราก็ไปทำหน้าที่นะครับ
ค่ะ
เราก็ไปไปเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ในหน่วยเลือกตั้งก็ตามเลือกคนที่เรารักแล้วก็เลือกพรรคที่เราชอบนะครับ
ค่ะ
แต่ก็เน้นๆย้ำนะครับ
ค่ะ
ก็ฝากประเด็นนี้ว่าเราก็ต้องดูถึงในเรื่องของนโยบายต่างๆ แล้วก็ผลการดำเนินงานที่ผ่านมา เพราะว่า ผู้แทนราษฎรที่เข้าไปเนี่ยก็จะเข้าไปทำงานแทนพวกเรานะครับ เป็นปากเป็นเสียง แล้วก็เป็นเป็นช่วยต่างๆ ในเรื่องของการที่จะทำให้พวกเราเนี่ยได้รับสิทธิประโยชน์ในเรื่องของการดำรงชีวิตต่างๆด้วยนะครับหลังจากนั้นครับพอเราได้ได้ลงผมได้เข้าไปกานะครับ
ค่ะ
ไปกาคะแนนนะครับ ในคูหาเลือกตั้งแล้วนะครับก็
มีความสับสนไหมคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งมีคนที่มีความกังวลค่ะ ดรขาอันนี้ขอขั้นนิดนึงว่า
ครับ ครับ
ระหว่างบัตรสีเขียวกับบัตรสีชมพู จะไปหย่อนได้แบบเห็นมันชัดเจนไหมว่าหย่อนจะผิดหรือเปล่า จะพลาดหรือเปล่า
โอ้ตรงนี้มีความชัดเจนเขาก็ตรงกล่องที่ใช้หย่อนเนี่ยเขาก็แยกสีชัดเจนเลยนะครับเป็นสีเขียวสีชมพูให้เห็นชัดเจน
ค่ะ ก็คือทำกล่องสีเขียวให้เห็นสีชมพูให้เห็น
ใช่ให้เห็นชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ประจำนะครับ ที่อยู่ตรงตรงจุดที่เราจะหย่อนบัตรเลือกตั้งด้วย อันนี้เนี่ยมั่นใจว่าไม่สับสนแน่นอนนะครับ
ค่ะ ก็เจ้าหน้าที่คอยตรวจเช็คอีกทีนึง
ครับ
ค่ะ
ครับ จากนั้นเนี่ยพอเราเลือกตั้งสสเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะข้างๆกันเลยนะครับ เราเดินต่อไปเลยก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่เขา
ค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่สำหรับการออกเสียงประชามติอ่าก็จะให้เราเนี่ยส่งบัตรประชาชนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อไปเป็นพยานหลักฐานว่าเอ้เราได้มาเลือกตั้งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ว่าเราได้มาออกเสียงประชามติ
ก็คือมารับ
รับบัตรอ่า
และเอาบัตรประชาชนเพื่อรับบัตรสำหรับการลงประชามติ
ครับ รับบัตร ประชามติครับเป็นบัตรสีเหลืองนะครับ
ค่ะ
เราก็หลังจากที่เราได้รับบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
เราก็เข้าไปนะครับในการออกเสียงประชามตินะครับ
ค่ะ
ก็มีในสองส่วนก็คือเห็นชอบ กับไม่เห็นชอบ แล้วก็รวมถึงก็จะมีช่องสำหรับการที่จะแสดงความคิดเห็นที่ว่าอาจจะไม่ใช้เสียงไม่ไม่แสดงความคิดเห็นด้วยนะครับครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ แล้วก็พอหลังจากที่เราได้ได้ลงประชามติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดินออกมานะครับ ก็จะมาหย่อนใน กล่องใส่บัตรสีเหลืองอ่าเขาแยกชัดเจนเลยนะครับ
ค่ะ
จากนั้นก็เดินออกจากหน่วยเลือกตั้งก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะใช้เวลาประมาณ
โอ้ใช้เวลาผมดูหลังจากที่ผมถ้าเราไม่นับการต่อแถวนะ เพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยคนก็ตื่นตัวเยอะนะครับ
ค่ะ
ใช้เวลาผมดูแล้วไม่เกินห้านาที
อ๋อ
เร็วมากครับ แล้วก็เรียบร้อยเป็นไปในความเรียบร้อยเป็นอย่างดีเลย
ค่ะ แต่ในตรงนั้น
นะครับ
ห้า นาทีก่อนหน้าที่จะเข้าไปเนี่ย
ครับ
ในในการใช้เวลาเนี่ย เชื่อว่าพี่น้องประชาชนต้องใช้เวลาเยอะกว่านั้น เพราะว่า
ครับ
ในแต่ละพรรคการเมือง สสในเขตเลือกตั้งในแต่ละพื้นที่ เราก็คงจะต้องทำความรู้จักทำความเข้าใจกันว่าเอ๊ะ
ครับ ครับ
สสหมายเลขนี้จากพรรคนี้ เขาเคยทำงานอยู่กับพื้นที่หรือเปล่ามีความใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนมากแค่ไหน
ครับ
สามารถที่จะดำเนินการในเรื่องของโครงการกิจกรรมต่างๆ ในฐานะที่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนคนไทยในแต่ละเขตไปทำงานกันขนาดไหน
ครับ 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 แล้วก็พี่น้องประชาชนที่อาจจะอาจจะจำไม่ได้หรือว่ายังหลงลืมก็ในบริเวณที่หน้าหน่วยเลือกตั้งเนี่ยเขาก็จะมีการติด
ค่ะ
ป้ายประกาศแล้วก็มีรูปภาพแล้วก็หมายเลขแล้วก็รวมถึงนะครับชื่อต่างๆของผู้สมัครทุกทุกเบอร์ทุกทุกหมายเลขเลยนะครับให้เราได้ย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งว่าเอ้เราประสงค์ที่จะเลือกเบอร์ไหนก็อย่างที่ที่ได้ได้คุยนะครับว่าเราต้องพิจารณาให้ให้ถี่ถ้วนว่าเราจะเลือกนะครับผู้สมัครรายใดเข้าไปเป็นผู้แทนราษฎรไปเป็นปากเป็นเสียงไปเป็นนะครับไปเป็นคนสำคัญที่จะช่วยในเรื่องของการที่จะมา
ค่ะ
นำงบประมาณอะไรต่างๆหรือว่ามาช่วยดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยนะครับ
ค่ะ ในเรื่องของการพัฒนาพื้นที่อันนี้ก็ส่วนหนึ่ง
ครับ ครับ
ส่วนในเรื่องของพรรคการเมืองอย่างที่เราบอกว่าในการเลือกพรรคใบสีชมพู
ครับ
ทีนี้เราก็จะดูอะไรล่ะดูเรื่องของนโยบายในเรื่องของการบริหารจัดการนโยบายนะคะว่า
อ่าดูนโยบาย ครับ
เชิงการทำงานเนี่ยมันสามารถที่จะทำได้จริงหรือไม่ไม่ใช่แค่นโยบายขายฝันนะคะคุณผู้ฟังคะ
ครับ ครับ
และในช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปติดตามกันในบรรยากาศ
หน้าที่ของพวกเราทุกคนในฐานะของปวงชนชาวไทยนะครับก็อย่าพึ่งนะนะเราอยากจะให้มีกำลังใจในการที่จะช่วยกันเพราะว่าพลังนะครับเสียงของทุกคนเนี่ยปลายปากกาของทุกคนเนี่ยถือว่าจะกำหนดอนาคตของประเทศชาติของเราได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอย่ามองว่าเลือกหรือไม่เลือกมันไม่แตกต่างกันซึ่ง
ครับ
ถ้าเกิดว่าเรามองตรงแบบนั้นนะคะอาจจะทำให้ปัญหาที่ตามมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคะแนนเสียงอาจจะได้คนที่เราไม่ถูกใจแต่ปรากฏว่าท่านไม่ได้ไปเลือกตั้งทีนี้ทำอย่างไรก็คือไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของท่านค่ะอย่าคิดว่าหนึ่งคะแนนคงไม่มีบทบาทสำคัญในการบริหารประเทศนะคะเพราะว่าในการบริหารประเทศหนึ่งคะแนนมันก็ไปรวมๆกันหลายๆคนตอนนี้ประชาชนคนไทยหกสิบล้านกว่าคนแต่คะแนนเสียงเลือกตั้งเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบล้านกว่าๆ
ครับ ครับ ครับ
แต่ถามว่าการใช้สิทธิ์ใช้เสียงของท่านถ้าท่านนอนหลับทับสิทธิ์อยู่เฉยนั่งรออยู่บ้านอ่ะปล่อยเขาทำกันไปเอ่อฉันก็ไม่ได้สนใจที่จะไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเพราะว่ามันมีค่าเท่ากัน
ครับ
ไม่ได้
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เชื่อเชื่อมั่นว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับก็จะเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกของน้องๆเยาวชนที่อายุ สิบแปด
ค่ะ
ปีขึ้นไปด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็เท่าที่รับฟังข้อมูลต่างๆก็ตื่นตัวกันพอสมควรเลยนะครับก็ถือได้เข้ามาเป็นได้ถือว่าได้เข้ามาใช้สิทธิ์นะครับเป็นหน้าที่ของปวงชนชาวไทยครับ
ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับสิทธิ์ที่ท่านจะได้ใช้ในฐานะพลเมืองคนไทยในการเลือกตั้งทั้งสสแบบแบ่งเขตบัญชีรายชื่อทั้งแบบพรรคการเมืองรวมถึงการออกเสียงประชามติด้วยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรายังไม่เคยมีการออกเสียงประชามตินะคะแต่ปีนี้
ครับ ประชามติ ครับ
ครั้งนี้วันที่ แปด กุมภาพันธ์ค่ะ เป็นวันพิเศษนะคะ ที่จะให้ท่านนั้นได้ออกเสียงประชามติด้วยนะคะ คุณผู้ฟัง ซึ่งในรายละเอียดนะคะ อย่างที่บอกว่าอ่ะถ้าเกิดว่าออกเสียงประชามติไปออกเสียงกันแล้วมีปัญหาอะไรยังไงหรือเปล่า อันนี้มันมีขั้นตอนมีไทม์ไลน์ของกระบวนการค่ะ คุณผู้ฟัง
ครับ
และตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปติดตามกันในบรรยากาศของพื้นที่จังหวัดชุมพรค่ะ
ครับ
อ่านี่นะคะ คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพานิพักษ์แก่นแก้วค่ะ พร้อมด้วยดรธรรมนูญคงรัตน์นะคะจากปปทค่ะ
ครับ เขตแปด ครับ
เขตแปดก็มาพูดคุยร่วมสนทนากันในประเด็นที่น่าสนใจในวันที่มาใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งนะคะ
ครับ ครับ
ให้กับพี่น้องประชาชนได้ตื่นตัวกันในวันนี้ด้วยค่ะ
ครับ ก็เน้นย้ำนะครับในส่วนของการเลือกตั้งสสนะครับ และการออกเสียงประชามติของพี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นหน้าที่ของปวงชนชาวไทยทุกคนเลยนะครับ ที่มีกฎหมายบัญญัติรับรองไว้เป็นกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนี่แหละนะครับ
ค่ะ
อยู่ในมาตรา ห้าสิบ วงเล็บ เจ็ด นะครับ แล้วก็วงเล็บ สิบ ด้วยก็คือเราต้องไม่มีส่วนร่วมกับการทุจริตประพฤติมิชอบทุกรูปแบบนะครับเน้นย้ำว่าการเลือกตั้งเป็นกระดุมเม็ดแรกที่จะเป็นการป้องกันและก็แก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันในสังคมไทย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าพี่น้องประชาชนเลือกคนดี เลือกคนที่ไม่โกงเข้าไปทำงานแน่นอนครับ ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันที่เกิดขึ้นในสังคมไทยก็จะหมดไปแน่นอนนะครับ
ค่ะอย่างน้อยๆมันก็คงจะลดปัญหาในเรื่องของการทุจริตได้ถามว่าวันนี้ทำไมในฐานะปปท.ซึ่งไม่ได้มีหน้าที่ในเรื่องของการป้องกันและปราบปรามการทุจริตเลือกตั้งโดยตรง
ครับ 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 ครับ
แต่มาร่วมดำเนินรายการในวันนี้ ซึ่งอย่างที่ดอกเตอร์บอกว่าในเรื่องของการทุจริตเลือกตั้ง ถ้าเกิดว่ากระดุมเม็ดแรกติดผิด
ครับ
กระดุมเม็ดต่อๆไปมันก็ต้องมีปัญหาในเรื่องของอ่าการติดกระดุมแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ
ครับ ครับ
สิ่งที่เราสามารถทำได้วันนี้ ในสิทธิ์ที่ท่านมีอยู่ในมือ ถ้าท่านยังไม่ได้ไปใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งณตอนนี้เวลานี้นะคะ
ครับ
ก็อย่ารอช้าค่ะ
อย่ารอช้า อย่าชะล่าใจฝนฟ้าอากาศด้วยเนาะนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็อาจจะไปใช้สิทธิ์ออกเสียงกันในเขตในพื้นที่นะคะ เมื่อสักครู่ค่ะ
ครับ
คุณผู้ฟังค่ะ ตัวดิฉันเองนะคะ ก็ทำหน้าที่อยู่ที่สวทสุราษฎร์ธานีตั้งแต่เช้า ยังไม่ได้ไปใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้ง แล้วทีนี้ก็คิดว่า
ครับ
เอ๊ะ เราจะไปเลือกตั้งลำดับที่อยู่เขตไหน อ่ะรู้แล้วเขตคร่าวๆ แต่ลำดับที่บัญชีรายชื่อบัญชีเท่าไหร่ ก็เลยเสิร์ชเข้าไปใน Google ค่ะเข้าไปดูนะคะ
ครับ
ดูในบัญชีรายชื่อ ก็พิมพ์ว่ารายละเอียดผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งพิมพ์เลขบัตรประจำตัวประชาชน
ครับ
มันก็เด้งปึ้ง
ขึ้นมาเลยนะครับ
ขึ้นมาค่ะ ก็มีชื่อ มีเขตเลือกตั้ง มีหน่วยเลือกตั้งที่ท่านต้องไปเลือก สถานที่เลือกตั้งนะคะ และลำดับบัญชีรายชื่อ สำหรับท่านที่ยังไม่ได้ไป ส่วนดร.ไปใช้สิทธิ์มาเรียบร้อยแล้ว
ครับ ไปมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับ แล้วก็เห็นถึงการตื่นตัวของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ
ค่ะ
ที่จะมาร่วมใช้สิทธิ์ตั้งแต่เช้าเลยครับ
ค่ะ